สบายดีทุกคน
สบายดีทุกค น มาอีกแล้วทุกคนบั้งข้าวหลาม
วันนี้แห้งกระเต็กบักใหญ่ๆเลยทุกคนไง
ใหญ่ ยาวเพราะว่าถ้ามี
โอเคใหญ่กว่าแขนเลย
เธอหนึ่งต้องมีเธอสอง บั้งข้าวหลามนะปีหนึ่งมันสิบ่หยุดอยู่ที่เธอหนึ่งทุกคน
นี่
ว่าพาวเฮ็ดพาวกินย่านข้าวเก่าก่อนมันสิแบบบีแซ่บ
ข้าวเด็กเริ่มกระแดงแล้ว
อันนี้เฮ็ดตั้งแต่เว้นทุกคนเฮ็ดทาสะเทาะ
นี่ทุกคน แช่น้ำไว้
มีแซ่น้ำ
เนี่ย แช่น้ำมาพิษ
แซ่อันนั้น
แช่น้ำตาลแล้วก็เสื้ออันกะทิมากไว้ทุกคนนี่
กะทิ นี่ทุกคน
จนกระแดงแล้ว
มื้อนี้เรามีถ่ายขั้นตอนไปเอาบั้งข้าวหลามนะทุกคนเพราะมันยะแหงยะกว่ามื้อวานนี้อีกเถอะเอ้ย
ซีมันก่อนนะ
นี่ทุกคน
ป้าอันนั้น มันต่ำนะ มักง่ายกว่า
บังใหญ่ยัดไงก็เก่า
จ้องก็เห็น แซ่บเว้ย
แซ่บบ่แซ่บกว่าวานนี้บ่ เพราะน้ำกะทิโคตรหลายมื้อนี้
มันโคตรหวานโคตรหวานแซ่บมันคักเกินกินกัน มันโทษไปซุกคือ
อันนี้โทรบีไลไปเลยบ่
เกินไปมันก่อนทุกคนแบบมันยังไง
อันนี้เซ็ตยางมันเฮ้ยเฉพาะแบบ ไว้ยัดเข้าลง <laughs> ตัวเองนำละ คนโอ้เข้าเราก็มันสมัดแล้วนะ
จุดกระแดงแล้วทุกคน
นี่ทุกคนง่ายก็ว่านี้อีก
โอ๊ยโอ๊ย
ง่ายก็ทุกคน บรรยากาศมันได้ทุกคน ก็คือเมื่อวานนี้แซ่บแห้งแบบ ไม่ได้แบ่งให้คนอื่นเลยกินเองจนหมด
ก่อน
มื้อนี้เราเลยจะแบ่งให้คนอื่นนำ
พอดีเลยทุกคนกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆนี่นะอัน เอ็ดว่าขนาดไปเผาทุกคนเผากระทิงไผ่กับบรรยากาศเย็นๆนี่นะ
ไม่ได้ผิงเนาะเอาไปอาบน้ำ เพราะว่าไผ่อันนี้หมดก่อนแล้วก็ไปอาบน้ำ แต่ว่าคันเฮาดังป้าไว้หนึ่งแล้วก็ไปผิงอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มาผิงทุกคน ก็คือมื้อนี้หนาวสุดๆหนาวกว่าวานนี้
หนาวก็ตั้งแต่ที่เคยหนาวมา
ตั้งแต่แบบตั้งแต่อันนี้นะ
โคตรเย็นเลยทุกคนขับรถมาแต่กรุงเทพนะแบบ แบบลมมันเฮาซื้อแบบ ทะลุเฮาซื้อเลยทุกคนแบบโคตรเย็น
ทะลุเฮาเซอร์
โคตรเย็นเลยแบบพิลึกแห้ง
ฮะมึงแหละเถอะ อันได้เคาะแล้วค่ะ
ไม่รู้ จะว่าข้าวมีพ่อกับจ้าทุกคน
คือวันคือเมือง นี่พอดีเลยจ้ากันนะครึ่งแล้วนะกระบังนี่น่ะโคตรเร็ว นี่ทุกคน
เอาค่อยๆเฮ็ดไปใจเย็นๆกับมัน
บรรยากาศมันได้มากเลยค่ะ ลมก็คือ
บอกไอ้เฮ็ดบังคลามบ่
สุดๆดีถ้าไปตัดเอาอยู่ต่ำๆอันนี้นะคะมันสูงกล้าขึ้นเพราะว่าลมแล้วแบบ ค่อยเคยขึ้นแต่เก่า
ปัดนี้มีแดดเลยเหรอทุกคน
กอลูกไม้นะ ฝนตกปล่อยๆขึ้นกอลูกไม้แล้วก็เวลามันลมมัน
อืม
ไม้นะมันคือแบบแอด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 มันคือบีบเฮานี่บีบเฮาแบบขี้บีเลยเลย
อืมแซ่บเลยทุกคนเลย เพราะว่า หอมน้ำกะทิ
เพราะว่าเสื้อน้ำกะทิบักหลายนึงแต่ว่า ขวดเลยไปเต็มแบบ เก็บเอา <laughs> เก็บเอาตามตู้เย็น
อืม เต็มว่าญาติงานทุกคนแบบบางมันใหญ่นะ มื้อนี้เราใช้จักบังลุ้นนำกันทุกคน
แต่ว่าข้าวยังหลายอยู่
ลุ้นนำกันเราใช้ได้จักบังถ้าไอ้ถ้าก่อนได้7บัง
ข้าวหากระเปว แต่บางน้อยนะจ๊ะ
อืมมีบังใหญ่
ปะให้มันเย็นทุกคน ปะมันเย็นยังมาแกะมันน่าแซ่บ
มันยังเจมันยังติด
เจมันติดพอ เข้ากับสามารถแบบ ฮ้อนแล้วก็ กินก็ง่ายเพราะทุกคนแบบกำกันแบบว่ามันบิติดบีพีเลยเลยเนาะ แบบบ่อนที่เจบิติดกะ แต่นี่บักใหญ่นี่น่าจะเจหนากะเก่าอีกทุกคน ทั้งเทิงมันมีติดอันนี้ว่าเขาไม่ได้เผาเลย
อืม
เขาเผาแต่ทางกลางคืนกับอันนี้ แล้วแต่ฮากิลงมันจังแบบบิติดตอนเทิงอีก
เพราะมันโทๆเนาะ
น้ำ นี่เต็มแล้ว
นี่เต็มแล้วคือกัน
เต็มแล้วว่ะ
เต็มแล้วทุกคนพอแล้วสำเร็จเนาะ
เอาอีกเอ้ย
มันไปตองนะ นี่เราก็จะเอาใบตองอัดไว้ทุกคน เธอตะก่อนได้7บังมาลุ้นว่าเธอนี้มันสิได้จักบัง สิฮอดบ่10คันฮอด10จึงได้ปั่นแบบปั่นให้พี่น้องนั่นนะคนอันนั้นทุกคนเอ๊ะถ้าก่อนนี่มันน้อยนะไม่ทันได้แบ่งให้เพื่อซ้ำเบิดก่อน
มีฮอด 50มึงแน่ <laughs> เข้าอยู่เขิงแล้ว
เข้าหมดละ
แต่11บ้างผู้ใดบ้างนี่นะ ไหม
นี่ทุกคน มันเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วเหมือนกัน เอาแต่บ้างว้าย น้ำมัน
มากลับมานี่นะ มันจะบังกับบังนี่
ทุกคน เต็มคักแล้วก็มึงเนี่ย คนลุก ไปอีระเบิดตาสวีซอย เป็นไรสวีใส่ศีรษะ
อู้เจมันอ่อนแล้วแบบนี้เจมันทุกคนมันเนี่ยมันอันนั้นเลยมันมีอ่อน
เจ๊หนาแฮะ มือเลย
ยังไม่ได้หอดอันนั้นนำหอดว่าได้ห้าบังนี่สิมันจะได้ประมาณห้าบังเลยทุกคน บางทีก็ได้เจ็ดขึ้นมาก่อนนี่
หาหินอันตัวนี้ไง วีซอยไปแล้วบ่ จักแล้วมันเธอได้หลายก็มี ว้าเสียดายดิ มีลูก สวยมาก
ได้
บั้งใหญ่นะสะใจดีทุกคน แบบ
ยัดงายเต็มไว้เนาะ
เอออย่าเต็มละ เนี่ยแล้วก็เอาเข้าแบบหลายๆเลย
แต่ได้น้อย <laughs> แต่ได้น้อยบัง
อะไรมา
คำนี้สึ กินบ้างนึงเดียวก็มีเมิดอะทุกคน บางนึงกินได้เป็น3-4คนคุณพี่จ๊ะ
สองสามคน
กูไม่ได้เต็มแล้ว ไปเร็วจังเลยอ่ะ
เก็บเอามันเลย
<laughs> เก็บเอาไปเลย
ใช่ข้าวมีป่ะ
เจ้าเก็บแล้วล่ะ
ใช่ข้าวมีเปล่า
ล่าสุดทุกคนแต่เป้แค่โต๊ะเราเก็บเอาคือเก่ายังมีพ่อคนเดียว ต้องโน่แน่นอนบางนี้ทุกคนเพื่อได้จะเป็นผู้โชคดีสิถือบางนี้
บ่มันคือเดียวจื้อแล้วหนะ
หมายไว้เด้อ
ไม่ต้องหมายหรอกจ้า ให้จะต่อกินก็พอแล้ว หักได้สี่บังหนึ่ง
จะได้6บัง7บัง
หกบังเจ็ดบังคือเก่า
เต็มแล้วนะ
เต็มแล้วคือกัน เหลืออีกหน่อยหนึ่ง ใส่ให้แบบ เต็มเต็ม
ได้ไหวแล้วบัดนี้ก็
เลี้ยงมือ นี่เลยทุกคน
ได้4บังแล้วทุกคน
เอาบางใหญ่ๆนี่
ทีมเอเบอร์น่ะนะ
<laughs> มันจะแกล้งมานี่เลย เอ๊ะมันแหเข้านะ ดึงไปดึงไปอีกนาย
อันนี้เราพักอยู่
เพราะเพื่อได้หนาววันนี้
ไม่เป็นไร
มันก็หนาวคือเดียวแล้วพักกระทัก พดวานนี่ก็เลยเพื่อละ แดดมีเอออีกนี่ เหลือเพื่อ ต้องคือแดดถึกมันคือ มันจังใหญ่ โอ้จะได้กินได้แล้วฮัน นั่นได้กินได้แต่มันก็ชอบมัน เด็กคิวที่ตาเนาะอีก
ยังผักหอมทันได้
ไม่ได้คั้นส้มผัก โอ้
เอ้า ยังผักหอม
บาด พอเห็นดีละ
ว้าย
เก็บเอา
เหลือ มันไม่ตกอะ มันตกเสือกระสาบเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ย โอ้ยน่าจะได้หลายบ้างอยู่นะเนี่ย พักเอาแบบกินหลายๆเลยทุกคนคำใหญ่ๆแล้วไม่กิน
โอ้ อ่ะกินเข้าไป
คำใหญ่ๆเลย อ้วนแน่นอน
อ้นคือเฮ็ดว่าซั่น
เราก็กินแต่ของหวานๆ
นี่ทุกคน
หาได้ยังได้อีกบางนึง
เดี๋ยวเราไม่ค่อยแล้วแล้วสเปกเนี่ยยากมัน เราก็สิเอาไปเผานะทุกคนวันนี้กับสิดังไฟเผาสิลงไปเผาอยู่ตารางทุกคน
อีบางนึง
เผาอยู่เฮิรนบ่ได้ท่านสิมันสิไหม้เฮิรน
ยังอาจารย์สัญญามึงเก่า
ได้ไปดังไฟเผา
อ่ะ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  ยังไงอีบางนึงจ้า เปิดพัดมา น่าสวีทเลย
พอได้สี่บังแล้วทุกคน เบ่งได้สามบัง
เผา
สิมาเผาเลยวันนี้
เบิ่งทุกคน พยานไพ่ไมเซอร์เด้ พิมพ์ เฮาสิเป็นคนเอาเซอร์แล้วก็สบิวสิเป็นคนพีนนะทุกคน เย้
เจอแล้วไหม
โอ๊ย ไฟไหม้แล้วเนาะ อยู่แถวนี้ล่ะ
โอ้ห้องผา
ไม่ส่งกันแล้วเนาะ
แน่เอาหรือไม่มาแกงเอามาทิมมานี่
ลืมแม่ก็มาเก็บเอาอยู่เท่าละ แม่หัวไปเอาไหม
มันสิไหม้มันสิเป็นอะไร
สิเลอเป้ แถวนี้แถวนี้แถวนี้
อ๋อไฟลุกก็เลยว่าพี่ลุกทุกคน
ฮะลูกเธอเลยว่าพี่ลูก
นี่
นี่แหละหานี่มันแข็งก็หมู่อันนี้นะ
จนไหม้เลยทุกคนแบบน่าจะ
นี่
นี่
ได้แล้วนี่
นุ่มละ
ลูกสมุนเฮาทุกคน
เออไปเอาคีบออกเลย
เยอะแยะ
เดี๋ยวเอาสีคีบออกแล้วก็เอามือผ้าอยู่เหอะทุกคนเพราะมันค้ำนะเอามือเลาะอยู่เหิน
ต้องมาเผาเฮือนสบี เผาเฮือนสบี
เผาอยู่เขตดินเธอสบิว
แล้วเราก็ต้องเฮือค้าดินอีเนาะบางนึงเนาะ
บ่ขาห่างขาเสาห่าง
ไหลออกทุกอัน
เบิกมาเลยวันนี้
มันจะเย็นแล้ว ขอดมมันก่อน
อึบอึบอึบ
นะคะ
นี่โอ้
คือคืนอะไรเฮือนนั้นนะ
ย
คือคืน
กินว่าขาวหลามไปยัง เขากิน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 มาสิ กินซะมันเย็น
เพื่อมันเย็นจะได้เลาะไป ปอกเปลือกเลยทุกคน
อึบโอ้ย คือบีเอสในโลกคือกูแท้เอง
มีดยันมีดงด
โอ้ อด นั่นแหละเอ็ด หมด
ไม่นี่มัน
คักเลยทุกคนขั้นตอนเลาะเนี่ยทุกคนเนี่ยมันจะจี้ลงมาเลยนี่
ใหญ่อ่ะ เพื่อนนั้นค่ะกะอี
มือหักกะลากู
บางไงผัดมีไหม ต้องกินมังหลามแล้ว
โอ้โหล่าสุด
ก้นล้ออยู่นี่ค่ะ
หมอหนึ่ง
มาเฮือนนี้เนี่ย หนึ่งช่อง
ถึงส่งก่อน
สมใหญ่ ต้องมีวิสัยยุ่ม ช่องไม่รู้สิเพราะยามหนาว
ทุกคนค่ะพวกเรามีทรงที่แบบว่าพี่นุ้งแล้วก็พระเบอร์สเปกดุงนี่นะทุกคน
ก็จะทอดดีกว่าพวกทุก น้องพี่เหลือก็พอดี เอาที่ตัวน้อยๆนะทุกคน เอาที่คนอายุประมาณ10 ปีคือเราหนูนะ
ว่าเอาที่ปีได้ร้อยไอ้เลยค่ะลุงแม่ละเอาทรงที่อันสูง150
อันนี้นะสูง170ชมนี่นะ
แต่คนนั้นสูง150นุ้ง
แต่ คนเดือ150หนู
เลยครับแล้ว
ฮะ
เลยครับแล้ว
เกินไป ทำร้ายจิตใจกัน คันนี้แม่เฮ็ดเนาะโอ้ บังสำขา
กินดีมาก
กัดขับหนึ่ง
อิ่ม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะไม่มีอะไร
เป็นนะมึงนะเมื่อวานนี้คือเดี๋ยวสองบังสามบังบุ เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดเฮ็ดด้วยใจ
ไม่
ว่าไม่เฮ็ดด้วยขี้ไข่
กี่ไข่เอาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคนที่แล้วล่าหลังหมูที่สุดเลย มันจะกินบ้างน้อยนะเป๊กแล้ว
พออยู่สันเฮ็ดแบบละเอียดอ่อน
หอมมาก เราจะกินบ้างน้อยยังกินอยู่เหมือนทุกคนบ้างเยอะนะเพราะว่า อิ่มอยู่
ซีรีส์คือ
นี่ลุ้นทุกคนลุ้นลุ้น เอ้ย ว้ายทุกคน
แซ่บ บิวเฮ้ยนั่นได้กินแล้วป่ะบิว ได้กินแล้วป่ะเฮ้ยนั่นน่ะ โอน
เป็นไง
ฮะ ได้กินแล้วป่ะเฮ้ยนั่นน่ะ มังคลามได้กินแล้วป่ะ
ค่อยแกะทุกคน สิพิธีพิถันแกะสุด
32
ๆฉันจองเขาว่าจะเขา
32เฮ้ยนั่นน่ะ
ฉันจองคือ บัตรได้
นี่อย่าว่าคนเมื่อเธอละ32คนแต่ว่าขลามมากเลย อุ้ยบางนี้ก็สวยอ่ะ รีดกันรีดกาวให้มันกัน เพื่อที่จะทำ มันยืนซิ่ง
พิถีพิถันสุดๆแล้วทุกคนต้องเบามือสุดๆแกะนี่นะต้องใจเย็นสุด
แต่ถ้ามันเย็นแล้วแบบมื้ออื่น
ๆนี่ทุกคนเป็นเจงามแห้ง
แต่ว่าข้าวมันยังฮ้อนมันก็เลยแบบนุ่มๆไปเลยทุกคนแต่เขาปลาฮ้อนมื้ออื่นนะแนวเอ็ด
มันสิสมัดเขานะ
เขาเอ็ดเธอก่อนนะเนาะเขาปลาจนแจ้งแล้วก็มันสมัดแบบกำกับแข็งแบบ
อืม
วีติดมือไปเลยนะทุกคนกินกระคักแซ่บหวาน
อ๋อคือ
แต่วันนี้ก็แซ่บคือเดียวละอะไร
อืม
โอเค
อืม แซ่บ
เฮ้ยนึ่งข้าวซุปกะเก้าแล้วก็จี้หึงกะเก้าอีก
อืม
นี่ทุกคน เหมือนสาหร่ายเนี่ย
ปลาเป่านะ
ซูชิ
อ๋อ
คันตัดนี่เป็นซูชิมึงตัดก่อน
มันเหนียวนะ
ซูชิ โอ้ยกินได้ทุกคนตัดเดียว เขาอ่อน ขอโทษนะ หาแห้งกินเลยคุณ หาแห้งเถอะ เนี่ยยังนี่ยัง มีกี่บ้าง
นี่ จะมีออกจะเป็น อืม
เธอนี่ห้องเธอโทษนะขอเธอก่อน
แซ่บ
เพราะว่าได้ยำแต่โทษเพราะมันมีแซ่บเลยใช่โทษหลาย
อืม
บอกที่ค่ะ ไปบ้านลองนึงอมนึงพ่อแม่ผู้เจ้า
มาเลยทุกคน เดี๋ยวทุกคนได้ซิมแซ่บ อืม
ทำได้จิ้มอยู่แล้ว เพราะที่ไทยก็มีขาย
อืมดู
แต่ว่าเฮ็ดเองมันภูมิใจมันแซ่บมันก็ได้กินตอนร้อนๆอุ่นๆมันยะเนาะมัน
เออมันยา เนี่ย จะแพ้สองแพ้ทุกคนเขานะ นี่แบบนี้ อีบ้า